เอาละครับทุกท่านครับนะฮะนะฮะยกมือดักกวักมือเรียกครับมาล้อมวงมารวมตัวกันรอฟังเรื่องนี้ถือป้ายไฟรอเลยครับนะฮะตื่นเต้นมากนะฮะผมเนี่ยได้ฟังเรื่องพี่หม่อมมาเยอะมากคุณผู้ฟังแต่ไม่เคยมีโอกาสได้คุยกับพี่หม่อมสักครั้งหนึ่งเลยนะฮะสดๆหน้าไมค์เนี่ยนะครับวันนี้ครับนะฮะพี่หม่อมหย่อยๆของเรานะครับจะมาพร้อมกับประสบการณ์นะฮะที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับเรื่องนี้ย้อนกลับไปก็ประมาณสักสามสิบกว่าปีนะฮะ เรื่องของ เรียนหลอกหลอนครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดจะเป็นไงเรามาติดตามรับฟังเรื่องนี้พร้อมๆกันดีกว่าครับสวัสดีครับพี่หม่อม
สวัสดีครับพี่เก่ง
พี่หม่อมครับนะฮะเรื่องนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ที่พี่หม่อมเจอเจอด้วยตนเองถูกต้องไหม
ครับผม เอ่อเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนแต่ว่าได้รับการสืบต่อรุ่นสู่รุ่นเล่ากันมานะครับแล้วผมก็พยายามที่จะนำมารวบรวมแล้วก็เล่าให้กับพี่เก่งแล้วก็เพื่อนๆได้ฟังนะครับ
อ๋อ อ๋อเป็นตำนานของโรงเรียนคล้ายๆเหมือนกับมหาวิทยาลัยนู่นมีเรื่องเล่านั้นโรงเรียนนั้นมีเรื่องเล่านี้อะไรแบบนี้นะ
ถูกต้องครับพี่เก่ง
อาฮะแล้วโรงเรียนแห่งนี้ผมแคบมาให้นิดนึงแล้วกันคุณผู้ฟังนะฮะอยู่แถวย่านลาดกระบังเราจะไม่พูดถึงชื่อโรงเรียนกันนะ
ถูกต้องครับดีครับ
นะฮะ สามสิบกว่าปีที่ว่านี่นะครับเรียนหลอกหลอนที่ว่าพี่หม่อมนะฮะตำนานของโรงเรียนเรื่องนี้มันเป็นยังไงครับไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ
โอเคได้ครับแต่ว่าตอนนี้ขอแจ้งพี่เก่งหน่อยว่ามันมีเสียงสะท้อน
ครับผม อืม มีเสียงสะท้อนนะงั้นเดี๋ยวพี่หม่อมแป๊บนึงนะนะฮะ
ครับผม ครับผม
ดีขึ้นหรือยังครับ
ฮัลโหลครับโอเคครับเยี่ยมเลย
ดี ดีเยี่ยมแล้วนะโอเคครับพี่หม่อม
โอเคครับผม
นะฮะมาเราเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ
ซึ่งเอ่อผมต้องขอเกริ่นก่อนนะครับเหตุการณ์เนี้ย
อืม
มันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวผมเอง แต่ว่ามันเกิดขึ้นกับเด็กในเอ่อรุ่นพี่หรือรุ่นที่เท่าไหร่อ่ะผมไม่ทราบ
อืม
แต่เรื่องเนี่ยผมได้รับการถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์เพื่อนรุ่นพี่ จะเป็นเรื่องฮิตในโรงเรียนผมที่เวลามีการจัดกิจกรรมหรือได้นั่งคุยกันเนี่ยต้องเอาเรื่องเนี่ยแทรกขึ้นมาเล่าเป็นประจำโดยได้รับการถ่ายทอดซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วแต่ละบุคคลที่ถ่ายทอดมานี่
เออเออเออ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงกันหมดคือเหตุการณ์ที่มันผ่านมามันตรงกันหมดกับที่เขาเล่า
ครับ
ผมก็เลยพยายามที่จะนำเรื่องราวตรงนี้มาเล่าให้กระชับแล้วก็ไม่เยินเยอะให้ผู้ฟังได้ฟังอย่างเข้าใจ
อ่าฮะครับผม
ซึ่งตอนนั้นน่ะผมเรียนอยู่เนี่ยผมอย่างที่ผมบอกว่าผมได้รับการถ่ายทอดมาตั้งแต่ช่วงป ห้า ป หก ม หนึ่ง ม สอง หลายปีมาก
อืม
จากโรงเรียนเนี่ยที่ผมเรียนอยู่
ครับ
ผมต้องขอแจ้งเรื่อง location ของโรงเรียนนี้เพื่อความเข้าใจในการฟังเรื่องราวในขณะเล่านะครับ
อือฮึ
location ของโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนของผมเนี่ยจะเป็นโรงเรียนไม้สองชั้น
อืม
อาคารไม้สองชั้นซึ่งมีรวมทั้งชั้นบนชั้นล่าง
อะฮะ
สิบกว่าห้อง
ครับ
รวมทั้งห้องพักครูห้องครูเอ่อต่างๆเนี่ย
อืม
แล้วถ้าเราขึ้นไปยืนบนโรงเรียนแล้วมอง location ออกมาข้างนอก
ครับ
ก็จะเป็นสนามหญ้าปกติมีเสาธงตั้งตระหง่าอยู่ตรงกลางต่อตรงหน้าอาคาร
อา อะฮะ อา
ฝั่งซ้ายจะเป็นห้องเรียงกันเป็นสิบห้อง
ครับ
ซึ่งเป็นห้องของเด็กประถม
อืม
ในชั้นประถมที่เขาเรียนกันอยู่ตรงนั้นแล้วก็จะเป็นทางเดินที่มีคูน้ำด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นร่องน้ำด้านหลังของอาคารประถมเนี่ย
ครับ อือฮึ
ก็จะเป็นสุสานเพราะว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนคริสตัง
อา อา
จะเป็นสุสานนะฮะเป็นสุสานซึ่ง
ๆ ๆ ๆ ๆ
location ของสุสานเนี่ยโหสุดยอดมากพี่เก่งเพราะว่า
อื ม ๆ ๆ นึกภาพออก
กลางวันเนี่ยพวกเราอยู่กันมาหลายปีเราจะไม่กลัว
ครับ
เราจะเดินผ่านหน้าแล้วไปทะลุหลังเลยตรงอาคารของผอ.ผู้อำนวยการที่เป็นแปลงเกษตรสิ้นสุดตรงนั้นได้เลย
อืม
แล้วมันจะร่มเงาร่มเย็นดีมาก
อื อ ๆ ๆ
ซึ่งเด็กๆเนี่ยในกลางวันก็จะเดินเข้าไปเล่นกันบ่อยเดินมันมีทางเดินผ่านกลางนะฮะ
ครับ
แล้วส่วนด้านหลังของตัวอาคารผมเนี่ยก็จะเป็นโรงอาหาร
อืม
โรงอาหารด้านขวาของโรงอาหารก็จะเป็นห้องน้ำ
อา
แล้วก็จะมีห้องพักของลุงพันโลงที่แกคอยเฝ้าอาคารหรือเดินตรวจตาอยู่เนี่ยเป็นประจำเป็นกิจวัตรประจำวัน
ครับ อืม
เหตุการณ์เนี่ยที่มันเกิดขึ้นมันเกิดเรื่องราวมันเกิดขึ้นกับคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นเพื่อนรักกันห้าคน
อะฮะ
ตัวละครในเรื่องนี้มันมีกันอยู่ห้าคน
ครับ
หนึ่งในนั้นผู้ที่ได้เจอเหตุการณ์มากับตัวเองผมขอใช้นามสมมุติว่า เอ แล้วกันนะฮะ
ครับ
เอ มีเพื่อนรวมอยู่กันห้าคนเป็นเพื่อนรักและสนิทกันพวกนี้เวลาเขาไปไหนเขาจะไปด้วยกันเวลาเรื่องเรียนเรื่องอะไรเขาก็จะปรึกษาหารือซึ่งพ่อแม่ของทั้งห้าคนเนี่ยเขาก็รู้จักกันดี
อือฮึ อืม ครับ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นในวันที่มีการย้ายอาคาร
อา
ย้ายอาคารจากอาคารเก่า
อือฮึ
ที่มันทรุดโทรมที่เป็นไม้เนี่ยไปสู่ตึกใหม่ซึ่งตึกใหม่เนี่ยมันจะอยู่จากห่างจากอาคารโรงเรียนผมเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตรซึ่งยืนมองจากอาคารเก่าเนี่ยมันจะเห็นเลยเป็นตึก
ครับ อืม
สามชั้น
อะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะแล้วก็มันมันถ้าเราจะมองเห็นนี่ก็คือมันไปอยู่เยื้องๆเอ่อด้านหลังของโรงอาหาร
อา ก็อยู่ขวามืออาอืม
นะฮะ อ่าฮะขวามือใช่ครับผมมันจะเยื้องไปแต่ถ้าเดินก็เหนื่อยนึงอ่ะ
อืม ครับ
แต่เห็นชัดเจน
อืม
วันนั้นเป็นวันที่ทางโรงเรียนได้ประกาศล่วงหน้าไว้แล้วพี่เก่ง
ครับ
ว่างดการเรียนการสอนทั้งหมดแต่ยังให้นักเรียนใส่ชุดนักเรียนไปโรงเรียน
อืม อา
เพื่อช่วยกันย้ายจากของเล็กๆน้อยๆและก็ทำความสะอาดห้องเก่าของตัวเองห้องใครห้องมัน
ครับ
แล้วไปช่วยกันจัดอาคารใหม่จัดบอร์ดจัดทำความสะอาดอาคารใหม่ให้เรียบร้อย
อื ม ๆ ๆ
ทุกคนก็ไปโรงเรียนตามปกติครับเหมือนกับที่ไปทุกวันแต่เป็นคะแนนจิตพิสัยที่ไม่ต้องไปเรียน
อะฮะ อาๆๆ
ได้คะแนนจิตพิสัยในวันนั้นหนึ่งในห้าคนนี้คือคุณเจ้าเอเนี่ย
ครับ
ช่วงพักเที่ยงในวันย้ายอาคารเนี่ย
อืม
เจ้าเอเนี่ยพอพักเที่ยงปุ๊บหลังจากที่ตัวเองไปทำกิจไปทำนู่นทำนี่เนี่ย
ครับ
ก็จะออกมาหากลุ่มเพื่อนๆเขาอีกสี่คน
อืม
ก็เดินออกมาหาเพื่อนเอาเพื่อนไปทางไหนผลปรากฏว่ามองเห็นลิบๆไปอีกทีแล้วนั่งไปบนรถลุงพันลง
อืม อืม ครับ
นั่งบนหลังรถกระบะไปสี่คนและรู้ว่าเป็นรถลุงพันลงเพราะเป็นรถของโรงเรียน
อืม อืม
เจ้าเอก็เลยบอกเอ้าไปไหนกันทำไมมันไม่เรียกไม่ชวนก็เลยไปถามคุณครูแล้วก็เพื่อนๆว่าเอ๊ะเขาไปไหนกันทำไมเขาถึงรีบไปกันขนาดนั้น
ครับ อืม
ได้รับคำตอบมาว่าเอ่อพอดีว่าลุงพันลงก็จะไปขนของเข้าโบสถ์ใหม่เพราะเป็นโรงเรียนคริสต์ถูกไหมครับพี่เก่ง
ครับครับ อืม ๆ
ก็จะขนของเข้าโบสถ์ใหม่พวกเปียโนพวกเก้าอี้อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเปียโนตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใช้แรงคนหน่อย
อือฮึ
เจ้าเอก็เลยเคว้งคว้างเหมือนกับเอ่อตอนนั้นเพื่อนๆไปไหนกันหมดก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็เลยไปนั่งรอในโรงอาหารใหม่
ครับ
โรงอาหารใหม่ที่เขาเตรียมเอาไว้เนี่ย
เออ
สักพักหนึ่งเอ่อช่วงประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆน่าจะบ่ายสองโมงกว่าเพื่อนเขาเนี่ยเดินกลับมาสี่คนมาหาเขาหอบเลยเหงื่อแตกเหงื่อแตนไอ้เจ้าเอพอเห็นก็ต่อว่าเพื่อนเฮ้ยทำไมมึงไม่ชวนกูวะ
อือฮึ เออๆ
โอ้โหไม่รอไม่อะไรเลยเจ้าเพื่อนเขาทั้งสี่คนก็เลยหนึ่งในสี่คนก็เลยบอกว่ากูหามึงแล้วหาไม่เจอว่าไม่รู้มึงไปทางไหน
ครับ อ้าว
รีบมาก
เออ
เออแล้วก็ลุงพันลุงเขาก็เร่งจังเลยอ่ะ
เออ
โอ้มันได้คะแนนจิตพิสัยด้วยมันรอไม่ได้ขอโทษทีว่าเพื่อนนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเลี้ยงขนม
ๆครับ ครับ อืม
ใจเย็นๆซึ่งขนมยอดฮิตของเราในสมัยเรียนก็คือมาม่ายำยำช้างน้อยบีบขนมขบเคี้ยวอะไรทั่วไปเนี่ยไอ้พวกสี่คนนี้ก็ซื้อมากองรวมกันอ้าวเอกิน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 เพื่อนกิน
อา ๆ ๆใช่ๆ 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 เออ
ไอ้หนึ่งในสี่คนนั้นเกิดไอเดียดีๆเฮ้ยขืนนั่งกินตรงนี้เดี๋ยวโดนเรียกใช้อีกแน่เพราะว่าเขายังทำอะไรกันเล็กๆน้อยๆอยู่
ครับ อา
ไปหาที่กินใหม่เว้ย
อือฮึ
อ้าวเจ้าเอก็เลยถามไปกินที่ไหนอะ
ครับ
ที่ไหนเล่าห้องเก่าเราไงอาคารเดิมสงบไม่มีใคร
อืม อืม
ไปเลยเนี่ยแอบเข้าไปเนี่ยพวกเรา
ครับ
โอ้กินแล้วก็นอนสักพักนึง
อือฮึ
อ่าสี่คนห้าคนนี้ก็เลยตัดสินใจชวนกันไปเดินอ้อมด้านหลังอาคารใหม่ลัดออกไปไปเข้าด้านข้างของอาคารเก่าขึ้นไปสู่ห้องเพราะห้องของเขาห้องเดิมคืออยู่ชั้นสอง
ครับ
เกือบจะระหว่างกึ่งกลางของตัวอาคารเรียนไม้เก่านะฮะ
อืม อืม ๆ
ก็เข้าไปก็หน้าต่างอะไรมันก็ยังเปิดอยู่เพราะว่าเขาเพิ่งย้ายของกัน
อืม อือฮึ
ก็มีแสงเข้ามาจากหน้าต่างมีแสงรอดเข้ามาจากเอ่อตรงลานชั้นบนของของห้องของตัวเองที่เป็นรูระบาย
ครับ
ก็นั่งกินกันอะไรกันพอกินเสร็จไอ้มาม่าที่มันที่มันดิบเนี่ยมันก็อืดเพราะอืดไอ้พวกนี้ก็ง่วงนอน
อืม อา อืม
ทำนองว่าหลับกันไปอ่ะนอนกันไปคนหนึ่งนำนอนคนสองนำนอนหลับกัน
ครับ อืม
หลับไปได้สักพักนึงเจ้าเอเขาตื่นขึ้นมาพี่เก่งเชื่อไหมว่า
อะฮะ ครับ
เอตื่นขึ้นมาทุกอย่างรอบกาย
อา
มืดสนิท
โอ้
ท้องฟ้ามืด
เออ
รูระรูระบายจากด้านบนห้องที่มองออกไปเห็นแต่แสงเดือนที่มันสาดเข้ามาเล็กๆน้อยๆเพื่อนทุกคนหายหมดเลยสี่คน
โอ้โฮ งั้นหลับนานเลย เอ อ ๆ ๆ
เฮ้ยเจ้าเอก็ใจเสีย
เออ
ไอ้พวกนี้แกล้งกูอีกแล้วมันเล่นกูอีกแล้ว
เออ เออ
มึงทำไมทำอย่างนี้ว่ารู้ว่ากูกลัวผีไอ้พวกนี้เดี๋ยวก่อนเลิกคบมันเลยอะไรก็บ่น
ครับ
ในขณะที่เอกำลังบ่นและจะลุกไปเปิดประตูเพื่อหาทางออกหนีกลับบ้าน
อือฮึ
ปกติเส้นทางกลับบ้านของเอคือจะต้องเดินตรงตรงไปทางไอ้ห้องประถมที่ผมบอกอะฮะแล้วก็ไปโผล่เลาะชายคลองเพื่อข้ามไปสู่ตลาดนั่งรถประจำทางเพราะมันต้องเดินเลาะชายคลองบ้านบ้านชุมชนของคลองเขาอะ
เออ อืมๆ อือฮึ
เอกำลังจะเดินไปได้ยินเสียงเดินมาเพราะว่าอาคารของผมเนี่ยมันลงได้บันไดทั้งซ้ายทั้งขวาถูกไหมครับเก่ง
อืม
ได้ยินเสียงเดินมาจากด้านขวาตึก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 ผ่านหน้าห้องไป
อืม
เป็นเงาแล้วก็ตึกตึกตึกเดินกลับไปลงสู่บันไดด้านขวาเหมือนเดิม
อืม อืม
ซึ่งเอรู้ทันทีว่าเป็นลุงพานโลงเพราะแกจะต้องเดินตรวจตาอย่างเงี้ยเป็นกิจวัตรประจำทุกคืน
ครับ อ้อ
แต่ที่เอต้องหลบเพราะกลัวลุงพันลงเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยไปรายงานคุณครูเป็นเรื่องแน่
เออ ใช่ ๆ ๆ เพราะว่าเด็ก อไม่ยอมกลับบ้าน
อ่าเอ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับพี่เก่งก็เลยตัดสินใจว่าแอบอยู่ก่อน
อืมๆ อืม ครับ
พอลุงพันลงลงไปก็ตัดสินใจจะออก
อืม ๆ
พอออกจากห้องไปเลี้ยวซ้ายก็คือลงบันไดซ้าย
อา
ในขณะที่เอกำลังจะลงบันไดเนี่ย
ครับ
เอเจอร่างร่างหนึ่ง
อือฮึ
นั่งขวางทางลงบันไดเป็นรูปร่างของเด็กผู้หญิงแน่นอน
เออ
ใส่ชุดเครื่องแบบนักเรียนแบบเดียวกับเขาเป๊ะ
อืม
ที่รู้ว่าเป็นผู้หญิงเพราะว่าผู้ชายสมัยก่อนมันตัดหัวเกรียนผู้หญิงเนี่ยมันจะไว้ผมแค่ติ่งหู
ผมติ่งหู ผมบ๊อบประมาณแค่เนี้ยเออ
ถูกต้อง
เออ
ครับผมก็เห็นเด็กคนนี้นั่งขวางอยู่
ครับ
ตอนนั้นในใจของเอนะคิดว่าอาจจะเป็นลูกหลานลุงพันลงเพราะเห็นลุงพันลงอ่ะเดินผ่านมารอบนึงแล้วเดินกลับไป
อืม ๆ
ก็เลยถามน้องเป็นอะไรเพราะเด็กคนนี้ในขณะที่นั่งหันหลังมีลักษณะหลังกระเพื่อมเหมือนกับคนสะอึกสะอื้นร้องไห้
อะฮะ อะฮะ
เอก็เลยถามว่าน้องเป็นอะไร
อา
อืมก็คือร้องปกติเหมือนคนร้องเลยครับพี่เก่งไม่มียืดไม่มีกล้องไม่มีกังวาน
ครับ อืม
น้องเป็นอะไรมาร้องไห้ทำไมพี่ขอทางหน่อยสิพี่จะกลับบ้านเดี๋ยวลุงมาเห็น
ครับ
น้องบ้านอยู่ไหนอยู่ที่นี้ป่ะเป็นลูกหลานลุงหรือเปล่าก็ไม่ตอบ
เออ เออเออ
สักพักหนึ่งเด็กคนนี้ก็ร้องไห้ขึ้นมา
อืม
หนูคิดถึงพ่อคิดถึงแม่หนูไปไหนไม่ได้หนูคิดถึงพ่อถึงแม่ทำนองเนี้ย
เออ
สักพักหนึ่งเด็กคนเนี้ยหันหน้ามาหาเอ
ครับ
หันหน้าตรงมาหาเอแล้วก็แสงจันทร์มันก็สาดเข้ามาเนี่ย
อา
ซึ่งหน้าของน้องเขาอะบอกตรงๆว่าก็ปกติ
ก็คือเด็กปกติเออ
พี่เก่ง หน้าซีดใช่ครับนะแต่ว่าเขาซีดปากเขาซีดก็เอเห็นว่าเด็กเขาร้องไห้
อืม อืม
แล้วแสงจันทร์มันมากระทบผ่านที่มืดมันก็อาจจะขาวบ้างนะไม่ถึงกับซีดน่ากลัวแบบผีหลอก
อื อ ๆ ๆ ๆ
เด็กคนนี้ก็บอกบอกพ่อบอกแม่หนูด้วยหนูขอโทษหนูไปไหนไม่ได้หนูขอโทษหนูคิดถึงพ่อถึงแม่ทำนองเนี้ย
ครับ ๆ
เอก็สนทนากับเด็กคนเนี้ยไประยะหนึ่ง
อา
พอเริ่มสนทนาไปจุดที่เอสังเกตได้ว่าเด็กคนนี้ที่หันหน้ามาคุยกับเขาตัวมันไม่ได้หันมาด้วยพี่เก่ง
อะ อะฮะ เดี๋ยว ๆ ๆ เออ เอ๊ย หันมาแต่คอแบบเนี้ยเหรอ?
คือที่ทีแรกเขาไม่ได้สังเกตถูกไหมครับพี่เก่งพอเขาเริ่มสังเกตมันหันมาแต่หัวแต่ตัวมันนั่งหันหน้าลงไปทางบันไดอยู่
<laughs> โอ๊ย ตาย ๆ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 เออ
พอเอเห็นสภาพนั้นเท่านั้นแหละ
ๆ อะฮะ
กลับหลังหัน
ครับ
วิ่งจะไปลงบันไดขวา
เออ
เอก็เลยนึกในใจตอนนั้นถ้าเราเขาฝ่าร่างนี้ลงไปฝั่งซ้ายเนี่ยที่เขาจะวิ่งเลาะออกสู่ชายคลองเขาต้องผ่านห้องไอ้ปฐมแล้วมีสุสานอยู่ข้างหลัง
ครับ อา ใช่ ๆ โอ้โฮ หนักกว่าเดิมอีก เออ
ถ้าเขาวิ่งลงด้านขวาแล้วไปตัดออกไอ้ตรงโรงอาหารเขาก็จะไปโผล่หน้าสุสานแล้วบริเวณที่จะไปตึกใหม่เนี่ยมันไม่มีบ้านคนเลยละแวกนั้นมันเป็นโรงเรียนอย่างเดียวมันมืด
อืม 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 ๆ
สิ่งที่เอนึกได้ตอนนั้นคือสิ่งเดียวคือลุงพานโลงเท่านั้น
ช่วยด้วย ต้องลุงมา เราต้องมาช่วยแล้วแหละเออ
ต้องลุงคนเดียวเท่านั้นเอตัดสินใจวิ่งกลับหลังลงสู่บันไดด้านขวาแล้วก็เลี้ยวขวาไปนิดหนึ่งก็จะไปเจอห้องน้ำห้องลุงบรรลงแล้วก็โรงอาหารใช่ไหมฮะ
เออ ครับ อืม ใช่
เอก็วิ่งช่วยด้วยผีหลอกช่วยด้วยผีหลอก
เออ
ในขณะที่เอวิ่งร้องตะโกนแหกปากเนี่ยได้ยินเสียงเสียงหนึ่งมาจากหน้าห้องน้ำ
ๆ ว่า
อะไรอะไรใครใครใครอะไร
เออๆ
เอก็หันไปมองต้นเสียงนั้นก็คือ
ๆ ๆ ๆ ครับ
ชายใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนสีน้ำเงิน
อา
กำลังเอามือน่ะลูบข้างกางเกงเหมือนคนเพิ่งทำกิจเสร็จแล้วออกมาจากห้องน้ำ
อา
นั่นคือลุงพานโลง
ๆ ๆ ครับ โอ้ ใจชื้นอืม
ลุง อ่าฮะลุงพานโลงเห็นเอเห็นก็รีบวิ่งเลยลุงพานโลงช่วยผมด้วยผมโดนผีหลอกโดนผีอะไรหลอกเด็กครับมันหันมาแต่หัวตัวไม่หันช่วยผมด้วยผมผีหลอกลุงบอกใจเย็นๆใจเย็นๆไอ้เรื่องผีหลอกอ่ะลุงพอพอเข้าใจ
อือๆ อืม เออ
แต่เองมาทำอะไรมืดมืดดึกดึกดื่นดื่นที่โรงเรียนอาคารเก่าพ่อแม่เป็นห่วง
ใช่ อืม
โดนแน่ๆเองอะทำอย่างเงี้ยฮะเอก็เลยตัดสินใจถ่ายทอดเล่าทุกอย่างให้ลุงพันลงฟังลุงพันลงครับผมบอกตรงๆผมมากับไอ้สี่ตัวนั้นมันหนีผมไปแล้วเพื่อนผมมาที่ไปช่วยลุงขนของอ่ะ
อืม ครับ อา อือ ๆ ๆ
มันปล่อยผมนอนมืดอยู่คนเดียวเนี่ยผม
ครับ
โมโหมันจริงๆเลยผมจะเลิกคบมันนะลุงก็เลยบอกว่ายิ้มมุมปาก
เออ
เพื่อนเองสี่คนน่ะเหรอ
อะฮะ
มันก็เพิ่งวิ่งคนละทิศคนละทางเอะอะโวยวายมาหาลุงก่อนหน้าเองแป๊บเดียวเนี่ย
อ้าว
ตอนเนี้ยไปกองอยู่ที่ห้องลุงกลัวอะไรกันก็ไม่รู้
เฮ้ยเออ
ลุงก็เลยตัดสินใจพาเอเนี่ยไปหาไอ้เจ้าเพื่อนสี่คนนี้ที่ห้อง
ๆ เออ
เปิดประตูเข้าไปไอ้พวกนั้นสี่คนก็แหกปากโวยวายโอ้ยตกใจ
ครับ ๆ
เกาะกันเป็นลูกนกด้วยความกลัว
เออ
เจ้าเอก็ต่อว่าเพื่อนมึงทำไมปล่อยให้กูนอนตื่นมามืดอยู่คนเดียวมึงทำไมไม่ปลุกกูทำนองนั้น
อื อ ๆ ๆ ๆ
หนึ่งในเพื่อนนั้นก็บอกว่ากูตื่นมาก็มืดเหมือนกันเอเอ้ย
ครับ
พอกูตื่นมาด้วยความมืดเนี่ยกูได้ยินเสียงคนนั่งร้องไห้อยู่ที่บันไดฝั่งซ้าย
เออ เออ
กูเลยโผล่หน้าออกไปดูผลปรากฏว่าน้องก็หันมาแต่หัวตัวไม่หันพวกกูก็เลยกระโจนกันออกมาคนละทิศละทางเนี่ย
โอ้ เจอเหมือนกัน
ซึ่งเจอเหมือนกันพี่เก่งแล้วก็เพิ่งออกมารวมตัวกันอยู่ที่ห้องลุงพันโลงเนี่ย
อืม ครับ อะฮะ
ลุงพันโลงเขาก็เลยถ่ายทอดเรื่องเด็กคนนี้ให้ฟัง
ครับ
ว่าจากที่ลุงอ่ะได้รับประวัติพวกเนี้ย
อืมๆ
ของเด็กคนเนี้ยเด็กคนเนี้ยเขามีอาการซึมเศร้าคือเขาไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไรกับผู้ปกครองที่บ้าน
อะฮะ ครับ
แล้วมีปัญหาอะไรกับคุณครูที่โรงเรียนเวลาโดนทำโทษหน้าโรงเรียนในช่วงพักเที่ยงเขาไม่ยอมลง
อืม อืม ครับ
เขาแอบไปเอายาเหลืองยาแดงจากห้องปฐมพยาบาลเนี่ยมากรอกปากตัวเอง
โอ๊ย ตายแล้ว
พอกว่าจะพักเที่ยงขึ้นมาบ่ายก็น้องเขาน้ำลายฟูมปากเสียชีวิตอยู่ในห้องแล้วแต่ไม่รู้ว่าห้องไหน
โอ้ ที่อาคารเก่านั่นน่ะนะ อืม
ครับลุงพันลงก็เลยเหมือนกับว่าเจ้าเอก็เหมือนเกิดความสงสัยพอลุงพันลงเล่าให้ฟังว่าลุงไม่กลัวเหรอ
อืม
ลุงก็บอกลุงไม่กลัวหรอกเห็นบ่อยทีแรกๆก็กลัว
ครับ อืม
แต่จะให้ทำยังไงลุงก็จะต้องเฝ้าโรงเรียนถ้าลุงขืนกลัวลุงก็ทำงานไม่ได้
ครับ
ลุงก็เห็นเขาบ่อยๆลุงก็ทำบุญให้เขาแล้วบอกว่าต่างคนต่างอยู่เขาก็ต่างคนต่างอยู่
เออๆ ครับ
พอเห็นบ่อยๆบ่อยๆเข้ามันก็เริ่มชิน
เออ
มันก็เริ่มสนิท
เออ
พอสนิทมากๆมันก็กลายเป็นความที่เราเหมือนมีเพื่อนคนนึงอ่ะ
โอ้ ลุงภารโรงมีเรื่องเพื่อนกับผีเนี่ยนะ
แล้ว <laughs> แล้วลุง ลุงก็เลยบอกว่าไม่นานพวกเองเดี๋ยวก็จะสนิท
<laughs> โอ
แล้วก็หัว้เราะ
เออ
ลุงก็พูดว่าพูดทำนองว่าให้เด็กพวกเนี้ยเกิดความผ่อนคลายและคลายความกดดันให้ขำๆไป
โอ้ ไม่ขำด้วยสิลุง เออ <chuckles>
<laughs> จังหวะที่เจ้าเจ้าพวกเนี้ยเขานั่งคุยกันเสวนากันเนี่ย
เออ
ได้ยินเสียงรถวิ่งมาหลายคันมาก
ครับ
มีแสงไฟอะไรมาหลายประมาณ สามสี่ คันเนี่ย
เออ
ซึ่งเอเนี่ยมองเห็นว่าเป็นหนึ่งในนั้นนี่มีรถตู้โรงเรียนรถตำรวจแล้วก็รถของพ่อแม่ตัวเอง
อา ๆ
ก็เลยบอกกับเพื่อนๆเฮ้ยเขามาตามแล้วเขามาตามแล้วไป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 
ครับ
เจ้าเพื่อนก็เลยในหนึ่งในสี่คนนี้บอกว่ากูก็เห็นแต่พ่อแม่มึงนี่ว่ะเอางี้ได้ไหมเอ
เออ
กูยังหลอนไม่หายเลยว่ะ
เออ
มึงออกไปหาพ่อแม่มึงได้ไหมกูไม่อยากวิ่งผ่านสุสานเลยว่ะ
ครับ ๆ
เออแล้วบอกให้เขามารับกูตรงนี้ได้ไหมวะเพราะว่าพ่อแม่กูก็ยังไม่มา
เออ เออ
โอ้โหกูวิ่งไม่ไหวว่ะขาลอยขาอ่อนหมดแล้ว
เออ ๆ ขาแข็งไปหมดแล้ว ก้าวไม่ออกอะเนาะ เออ
เอก็เลยบอกว่าอะไรวะอ่ะอ่ะก็ได้เดี๋ยวกูออกไปหาพ่อแม่กูเดี๋ยวให้กูให้เขามารับเพราะว่าเขาจอดรถอยู่ระหว่างอาคารใหม่
อืม ๆ ครับ
เอต้องวิ่งไปตรงนู้นแล้วก็ให้วิ่งมารับที่อาคารเก่า
อืม
เอก็กำลังจะออกไปเพื่อนหนึ่งในกลุ่มนั้นก็เลยพูดขึ้นมาว่าเอ
อะฮะ
กูรักมึงนะ
ก อ อาๆ
กูขอโทษด้วย
ครับ
ที่ตัดสินใจพามึงมาต้องมาเจอเรื่องน่ากลัวน่ากลัวอะไรแบบเนี้ย
เออ
เออกูขอโทษจริงๆว่ะเพื่อน
ๆ ครับ ๆ
เออไปไปรีบไปเอก็เลยตัดสินใจวิ่งไป หากลุ่ม
กลุ่มที่เข้ามานะเออ
คนกลุ่มนั้นแสงไฟนะใช่ครับผมก็ไปเจอพ่อแม่ครูฝ่ายปกครองครูประจำชั้นตำรวจมูลนิธิอะไรที่เขา
ๆอือ ครับ อืม
กำลังตามหาเขาเห็นเอเขาก็โอ้โหพ่อแม่ก็วิ่งมาก่อนเอไปไหนมาทำไมมาทำอะไรอยู่ที่นี่ทำไมยังไง
เออ ๆ
เอก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง
อะฮะ
พี่เก่ง
ครับ
ครูครับผมขอโทษพ่อครับแม่ครับผมขอโทษ
เออ ครับ
ผมอ่ะกับเพื่อนสี่คนน่ะ
เออ
เอ่อเอาขนมขึ้นไปกินบนอาคารเก่าห้องประจำของผมมาแหละห้องเดิมแหละ
ครับ เออ
แล้วเผลอหลับกันไป
ครับ
ตื่นมาอีกทีมันก็มืด
อืม
แล้วก็มาเจอผีน้องคนหนึ่งก็หันมาแต่หัวหลอก พวกผมก็เลยวิ่งกระจัดกระจายรวมกันอยู่ที่ห้องลุงพันโลงตอนนี้อีกสี่คนอยู่ในห้องลุงพันโลงครับ
ครับ
แต่ว่าไม่กล้าออกมาเพราะว่าเขาไม่มีแรงจะวิ่งเขากลัวผีกันตอนนี้นั่งคุดคู้กลัวกันอยู่ที่นู่น
อะฮะ อือ ๆ ๆ ครับ
คุณครูก็เลยถามเรื่องราว เดี๋ยวยังไงนะเอ
เออ
เพื่อนเธอสี่คน
ใช่
ไปกินขนมตอนไหนลูก
ตอน เออก็ตอน
ตอนประมาณบ่ายสองโมงกว่าครับขึ้นไปบนห้อง
ครับ เออ
เอ
อะฮะ
คุณครูประจำชั้นจับที่ไหล่ของเอทั้งสองข้าง
ครับ
แล้วก็นั่งยองๆพูดกับเอเอฟังครูให้ดีแล้วตั้งสติ
อา อา
เพื่อนของเอทั้งสี่คนที่นั่งรถไปกับลุงพานโลงที่จะไปเอาของมาลงสู่โบสถ์ใหม่
เออ
ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ทั้งคัน ในช่วงเวลาบ่ายโมง บ่ายโมงกว่าๆ
เฮ้ย จริงเหรอ?
ซึ่งตอนบ่ายสามโมงครูได้จัดการปล่อยนักเรียนแล้วก็แจ้งทางพ่อแม่ของเพื่อนๆเธอให้ไปรับศพที่โรงพยาบาล ครูก็ไม่รู้นะว่าสิ่งที่เธอเจอน่ะมันคืออะไรเอก็บอกว่าไม่จริงครับผมยังกินขนมกันผมยังวิ่งหนีผีด้วยกัน
เออ
เอครูเป็นครูของครูของเธอครูจะโกหกเธอเพื่ออะไร
เออ
เอตั้งสติและทำใจให้ดี
ครับ
ตอนนี้ศพของเพื่อนๆเธอถูกนำไปบำเพ็ญกุศลแล้ว
อา
ทั้งลุงพานโลงทั้งเพื่อนที่นั่งรถ ข้างหลังเสียชีวิต
อา ครับ
จากการบอกเล่ามาคือเขาขับรถไปจอดติดติดไฟแดงเนี่ยข้างหน้ามันก็เป็นรถสิบล้อแต่โดนรถสิบล้อข้างหลังเบรกแตกอัด
โอ
อัดจากหลัง้ไปหน้าเลยก็คือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทั้งหมด
โอ๊ย
ในจังหวะที่เอกำลังสับสนแล้วก็กำลังเสียขวัญ
ครับ
ว่ามันคืออะไรตกลงนั้นเพื่อนหรือผีตกลงครูโกหกหรืออะไรหรือไม่ให้เราออกมากลางคืน
เออ ครับ
เอก็เลยพ่อแม่เขาเห็นลูกกำลังเสียขวัญก็เลยพากลับบ้าน
อะฮะ
ในขณะที่เอกลับบ้านนะพี่ออกมาจากตึกใหม่
เออ
จะต้องมาเลี้ยวขวาจะต้องมาเลี้ยวซ้าย
เออ
ซึ่งผ่านหน้าตึกเก่าเอเนี่ยมองไปที่ตึกเก่า
ครับ อืม
ภาพที่เอเห็นคือเพื่อนเขาสี่คนเนี่ย ยืนเรียงอยู่ด้านหน้าทางเข้าโรงอาหาร
อา
ในชุดเครื่องแบบนักเรียน
ครับ
เลือดนี่เต็มเสื้อหมดเลยพี่
โอ้ โฮ ขนลุก
บางคนคอเบี้ยวคอเอียงบางคนแขนบิดขาบิด
อื ม
ลุงพานโลงก็อยู่ในสภาพชุดที่เห็นตอนกลางวันและชุดที่เห็นตอนกลางคืนเป็นเสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนเลือดเต็มหน้าเต็มตัวเป็น
ครับ โอ้โฮ
เอเห็นภาพนั้นก็ได้แต่พนมมือร้องไห้ทั้งเสียใจทั้งกลัวทั้งทุกอย่างมันมาหมด
ครับ อือฮึ ๆ
เช้าวันต่อมาเอก็เลยเหมือนกับว่าไปกับคุณพ่อคุณแม่เขา
ครับ
ไปแสดงความเสียใจกับ ผู้ปกครองของเพื่อนเขาแต่ละคนแล้วก็ทำบุญให้กับเพื่อนๆและลุงพันโลง
อะฮะ
จากวันนั้นมาเจ้าเอนี้ก็คือมาลาออกจากโรงเรียน
โอ้
แล้วก็หายไปเลยไม่มีใครทราบข่าวคราวของเออีกเลยและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้รับการถ่ายทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นและนำมาสรุปบทยอดให้กับพี่เก่งและเพื่อนๆได้ฟังครับผมขอบคุณครับ
ครับ โอ้โฮ โอ้โฮ พี่หม่อม
ครับผม
คารวะ โอ้
ครับ <laughs>
น่ากลัวว่ะ ฮะ เฮ้ย น่ากลัวมาก
ครับผม
อะฮะ คือมันมันมัน
ครับ
มันเป็นเรื่องเล่า มันเป็นตำนานที่มันเกิดขึ้นที่โรงเรียนคุณผู้ฟัง พี่หม่อมไม่ได้เจอเองนะ แต่เป็นการเล่าสู่รุ่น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 ต่อ
ใช่ครับ
ๆ กันมา แต่ทุกคนทุกรุ่นก็จะเจอนะครับ
ถูกต้องครับ
โอ้ พูดแล้วขนลุก ไอ้การเจอของทุกคนทุกรุ่นเนี่ย ก็คือเจอทั้งวิญญาณของน้องผู้หญิงคนนี้ แล้วก็รวมไปถึงนะครับ วิญญาณของทั้ง สี่ คน แล้วก็ภารโรงนี้ด้วย ถูกต้องไหมครับ?
ใช่ครับใช่ครับก็จะเจอกันอยู่เรื่อยๆแต่ว่าไอ้เรื่องราวตรงนี้ที่มันที่มันฮิตฮอตที่สุดมันจะได้รับการ
เออ เออ
รับต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นจากบุคคลห้าคนนี้เพื่อนรักเขาห้าคนที่เสียชีวิตไปสี่คนเนี่ยครับพี่เก่ง
ครับ ครับ อะฮะ โอ้โฮ ขนลุกไปหมดเลยอะ ขนแบบขนแขนลุกไปหมดเลยนะ น่ากลัว
ครับผม
คือหักแบบหักมุมแบบเอี๊ยดเลยนะ นะครับ
ครับผม
คือ โอ้โฮ ตาย กลายเป็นว่าเพื่อนทั้ง สี่ คนเนี่ย เสียชีวิตไปแล้ว และตอน บ่ายสอง อะ แล้วที่กินกันน่ะ ยำ ๆ ช้างน้อยอะ
ครับผมใช่ครับคือเหมือนกับว่าเขาเสียชีวิตประสบอุบัติเหตุเนี่ยช่วงบ่ายโมงกว่าตามตามที่เจ้าหน้าที่ยืนยัน
เออ เออ
พอเขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
เออ
แต่เขามาหาเพื่อนเขาว่าตอนบ่ายสองโมงกว่า
ครับ
แล้วเหมือนกับให้เพื่อนเขาหลับไปเพราะว่าเขาเหมือนจะไม่ให้เจ้าเอเนี่ยรับรู้ถึงกับที่ว่ามูลนิธิหรือทางโรงพยาบาลเขาแจ้งเข้ามาแล้วปล่อยนักเรียนกลับ
เออ
ช่วงนั้นเอเขาก็เลยหลับหลับไปเลย
โอ้โฮ เรียกว่าหลับยาวจนตื่นมา แล้วก็มาเจอเรื่องสยองขวัญแบบนี้เลยนะ นะครับ
ใช่ครับผม
โอ้โฮ สนุกมาก สนุกมาก สมแล้วครับนะครับ
ครับพี่เก่ง
นะ ที่พี่ป๋องนี่แบบ โอ้โฮ พูดตลอดว่า เฮ้ย ครั้งหนึ่งเว้ย เก่งต้องฟังพี่หม่อมเล่าเองกับหูนะครับ โอ๊ยสม
ครับผม
สม สม สมแล้วครับนะครับ ที่แบบ เฮ้ย
<laughs> ยินดีครับพี่เก่ง
ที่พี่ป๋องถึงกับยกให้ว่าเป็นผู้กำกับเรื่องเล่าที่แบบว่าสนุกสนานมาก สนุกจริง ๆพี่หม่อมนะครับ
ครับผม
ขอบพระคุณมาก
ครับพี่เก่ง
ๆนะที่พี่หม่อมให้เกียรติผม
ขอบคุณครับพี่เก่ง
นะครับมาถ่ายทอดประสบการณ์นะครับ
ยินดีมากๆครับพี่เก่ง
สุดน่ากลัวแบบนี้ให้ผมได้ฟังนะ นะครับ
ครับครับพี่เก่งยินดีครับผม
โอ้ นะครับ โอ้โฮ ทุกคนนี่แบบให้ สิบ เต็ม สิบ ป้ายไฟนี่ ปุ๊บปั๊บ ๆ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  เต็ม Social ไปหมดเลยนะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนๆครับผม
นะครับ นะ อะ ขอบคุณพี่หม่อมมาก
คร
ยังไงัก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะ
บ ครับ
นะครับ อยู่รอดปลอดภัยผ่านพ้นช่วงนี้ไปให้ได้นะ
เช่นกันครับพี่ เช่นกันครับพี่คุณพระคุ้มครองนะครับพี่เก่งทีมงานแล้วก็เพื่อนๆทุกคนใน stream และรับฟังทุกช่องทาง
ครับผม
ขอให้ผ่านรอดไปด้วยกันครับผมสาธุสาธุสาธุ
สาธุครับ ขอบคุณพี่หม่อมมากครับผม
ครับผม
ครับสวัสดี
ครับพี่เก่งสวัสดีครับ
ครับ